คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันใน อี พี ที่ สิบสอง อี พี นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแนวทางเด็ดๆ เก้า แนวทาง เก้า สำนักเลยค่ะ จะมีแนวทางของแอดสุดปี๊ด เทวดาบ้านโคก เสือตัวที่ สิบสอง แอดลลิดา เซียนอัสนี แอดวิษณุ แอดฟินิก เลขสายด่วนในวัง สายด่วนนนทบุรี และแนวทางของคุณหญิงงามใจชุดที่สองนะคะ ในช่วงท้ายคลิปแอดมินก็จะเทียบชนเด่นทั้ง เก้า แนวทางให้ด้วยค่ะ รอติดตามนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดสุดปี๊ดก็เป็นแนวทางที่มี เอฟ ซี ขอเข้ามานะคะ สำหรับผลงานงวดก่อนงวดหนึ่งกรกฎาคม ก็มีเลขเด่นห้าที่ไปหลักร้อย เลขเด่นเก้าไปหลักหน่วยล่าง และเลขเจ็ดก็ให้ดับบนก็ดับอยู่นะคะ งวดนี้ก็มาดูแนวทางของแอดสุดปี๊ดกันเลยค่ะ สิบหก กรกฎาคม เลขสามตัว สี่เก้าสอง กับ สองสี่แปด สองตัวมี เก้าสอง กับ สี่แปด บนให้วิ่งสี่ ล่างให้วิ่งแปด เลขเด่นสี่ตัวมีเลขสี่ เลขแปด เลขเก้า กับเลขสอง และเขาบอกว่าเจ็ดไม่มาบน ดับเจ็ดบนนะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดสุดปี๊ดจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางของเทวดาบ้านโคก ก็เป็นแนวทางที่มี เอฟ ซี ถามเข้ามาเหมือนกันค่ะ ซึ่งในงวดที่แล้วงวดหนึ่งกรกฎาคม เขาให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์ เลขศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลขสองตัวก็มีศูนย์สามที่เข้าบนฟ้าสองตัวตรงๆนะคะ งวดนี้เทวดาบ้านโคกก็ให้มาแล้วนะ เป็นเลขชุดนี้เลยค่ะ เห็นแค่ชุดนี้ชุดเดียว น่าจะเป็นของแท้นะคะ สิบหก กรกฎาคมให้วิ่งแปดรูดแปด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขสองตัวก็ให้รูดแปดจริงๆค่ะ รูดมาตั้งแต่ แปดศูนย์ ไปถึง แปดเก้า เลยนะ เลขแปดจะมาไหมก็มาลุ้นกันว่าเลขของเทวดาบ้านโคกจะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของเซียนอัศนี งวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคมเลขสองตัวไม่มาค่ะ ในส่วนของเลขเด่นห้าก็ไปหลักร้อยบนเลยนะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของเซียนอัศนี บนให้ฟันแปด สามตัวบนเม็ดเดียว สองเจ็ดแปด เลขสองตัวบนมี สองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด หกแปด แปดสี่ กับ หกสี่ เลขล่างให้ฟันเก้า สองตัวล่างมี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า กับ เก้าหก ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของเซียนอัศนีจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางชุดนี้ของเสือตัวที่สิบสอง งวดที่ผ่านมา หนึ่ง กรกฎาคม แนวทางของเขาก็หลุดค่ะ แต่ว่าเขามีผลงานในงวด สิบหก มิถุนายน ที่มาเลขเด่นหนึ่งกับเลขสองตัวสามหนึ่งที่เข้าสองตัวล่างตรงๆนะคะ งวดนี้ก็มาแก้มือกันใหม่กับแนวทางของเสือตัวที่สิบสอง แนวทางชุดบน เลขสองตัวมี หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่หนึ่ง เจ็ดหก กับ เจ็ดแปด สามตัวบน แปดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งหก กับ แปดสี่หนึ่ง แนวทางชุดสองตัวล่าง มี สองหก สองเจ็ด สามหก กับ สามเจ็ด ก็มาดูกันว่าแนวทางของเสือตัวที่สิบสอง งวดนี้จะแก้มือได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดลลิดา สถิติสามงวดหลังสุด หนึ่ง มิถุนายนมีเลขเด่นสองกับเลขสองสี่ที่มาล่าง สิบหก มิถุนายน เลขเด่นหนึ่งไปล่าง เลขเด่นศูนย์ไปบน เลขสองตัวหนึ่งสาม เข้าสองตัวล่างเป็นตัวกลับ และเลขสองตัวศูนย์สี่ก็มาสองตัวบนตรงๆเลยค่ะ งวดนี้เก็บได้ทั้งบนและล่างเลยนะ และล่าสุดในงวดหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา เลขสองตัวสามตัวหลุดค่ะ สำหรับเลขเด่นห้าไปหลักร้อยเลยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของแอดลลิดางวด สิบหก กรกฎาคม ให้วิ่งห้ากับหก เน้นห้า เลขสามตัว เก้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง สองห้าศูนย์ กับ สองศูนย์หก สองตัวมี ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง กับ หกเก้า ให้เน้น ห้าสอง กับ หกสอง เม็ดเดียวให้ฟัน ห้าหนึ่ง ค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดลลิดาจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็เป็นแนวทางเลขโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางเลขชุดแรก เลขติดลมบนของแอดฟินิกไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ อี พี ที่สี่นู้นเลยนะ สำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็จะเป็นเลขโค้งสุดท้ายชุดนี้ เขาบอกว่าถ้าห้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมา ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า แน่ๆ จะมาไหมก็รอดูกันค่ะ มาทบทวนแนวทางเลขชุดแรกของแอดฟินิกที่ลงไปก่อนหน้านี้สักนิดนึงนะคะ เลขชุดที่หนึ่งเขาให้วิ่งเก้ารูดเก้า สามตัวเม็ดเดียว ห้าเก้าสี่ สองตัวให้เน้น เก้าหนึ่ง เก้าสอง กับ เก้าสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดฟินิกจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางใบนี้ของแอดวิษณุ งวดที่แล้ว หนึ่ง กรกฎาคม เลขสองตัวสามตัวก็ไม่มานะคะ แต่ว่าเลขเด่นศูนย์มาหลักสิบบนค่ะ และงวดนี้แอดวิษณุก็ให้มาแล้ว สิบหก กรกฎาคม เลขเด่นให้เจ็ดกับศูนย์ ฟันเด่นเน้นศูนย์ สามตัวชุดเดียว เก้าศูนย์เจ็ด เลขสองตัวให้เน้น ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า กับ เก้าเจ็ด รอง ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของแอดวิษณุจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวทางใบนี้ของเลขสายด่วนในวัง สายด่วนนนทบุรีค่ะ งวดที่แล้วก็ไม่เห็นข้อมูลนะ แต่ว่างวดนี้ได้แนวทางมาแล้วก็เลยนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สิบหก กรกฎาคม เลขสายด่วนในวัง สายด่วนนนทบุรี ให้อัด สาม ตัวชุดเดียว ศูนย์เก้าสี่ เลขสองตัวจะมี ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า กับ เก้าสี่ ค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขสายด่วนนนทบุรีชุดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางเลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจชุดที่สอง ซึ่งเมื่อวานนี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางเลขชุดที่หนึ่งไปแล้วค่ะ สำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็จะเป็นแนวทางชุดที่สองชุดนี้เลยนะ เลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจชุดที่สองให้วิ่งเจ็ดกับสอง เลขสองตัวมี เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ กับ เจ็ดสาม สามตัว เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสี่ กับ หกเจ็ดสอง ให้เน้น สองเจ็ดสอง กับ เจ็ดสองเจ็ด เม็ดเดียวให้ฟัน เจ็ดสอง ค่ะ ทบทวนแนวทางเลขชุดที่หนึ่งกันสักนิดนึงนะคะ เลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่งให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์ สองตัวมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด กับ เก้าเจ็ด เลขเบิ้ลมี สองสอง สามสาม สี่สี่ กับ ห้าห้า สามตัว ห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่ เจ็ดสองศูนย์ กับ หกศูนย์แปด เม็ดเดียวให้ฟัน เจ็ดศูนย์เก้า กับ ศูนย์เก้า ค่ะ และถ้าดูจากแนวทางของทั้งสองชุดก็จะเห็นว่ามีตัวเลขที่ตรงกันเลยก็คือเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด กับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ และถ้าเทียบชนเด่นทั้ง เก้า สำนัก ก็จะมีเลข ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ที่ตรงกัน สี่ สำนัก แอดลลิดา แอดฟินิก แอดวิษณุ กับคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่ง และเลข เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็ตรงกัน สี่ สำนักเหมือนกันค่ะ จะมีแอดวิษณุ เซียนอัสนี คุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่ง และเลขสายด่วนในวังสายด่วนนนทบุรี สำหรับเลข สาม ตัวก็จะมีเลข เก้าศูนย์สี่ ของคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่ง ตรงกับ ศูนย์เก้าสี่ ของเลขสายด่วนนนทบุรีนะคะ และเลข สาม ตัว เก้าศูนย์เจ็ด ของแอดวิษณุก็ตรงกันกับเลข เจ็ดศูนย์เก้า ของคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่งด้วยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขตัวไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน ใครจะแม่นกว่ากัน ได้ทราบผลพร้อมกันแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ